ดาวโลกหนึ่งมีโปเกมอนตั้งสามล้านสี่แสน
มาจากไหนวะนี่สัตว์ว้า เอ้ย
เอา เอา
เอ้ย เอ้ย กูไม่ขำ เอ้ยเอ้ย อุกกาบาต
ได้ตกลงมาในโลกยี่สิบสามล้านแสนปีห้าล้านห้าหมื่นห้าหมื่นห้าแสนแล้วมีมัน
เอ้ย หยุดก่อน
You violated the law.
เจ้ายังไม่ได้อนุญาตให้ลงโลกข้าขอกินก่อนนะ อืม อ่าอร่อยอื้อ โอ้อะไรเพื่อน เย้ เฮ้ยไอแดงมันเกิดอะไรขึ้นเอาไอแดง เฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะ ทำไมกูได้แค่นี้เนี่ย เอาไงดีเพื่อน มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้
โอ๊ย
โอ้โอ้โอ้
เสียไป
ยังไงระเบิด ไปแล้วกู เอ้ย เอ้ยมัดซ้ำมึงตัวตายเอาไปกินสักที เฮ้ยเอ้ยกูหลบได้สัตว์ โอ้มันกินใครวะเนี่ย โอ้ ละลาย
Nice.
เฮ้ยจะล่ามึงกูจะล่ามึงกูก็จะล่ามึงกูก็จะล่าใคร เออ เอาเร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 ารารา กูไปไหนแล้ววะเนี่ยเออเออ คำที่ว่าวเลยกูเอาแล้วกูจะเอาไง เฮ้ยกูจะเอาไงจะเอาไงจะเอาไง
เดี๋ยวแม่
ไฮโด
มิวซ่า
ปั๊ม ย่า อ้าว เอ้ยกูหลบได้กูหลบได ซอสดิจูเลียสเอาฟันกูไป เออ เออ มาดิ ไม่เราต้องคิดมา อร่อยดีใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ใช่จ้า
โอ้สวัสดีมิว จัดไป
จะกินเนาะกินจะกิน
อะไรอะเพื่อน
อะไรอ่ะ มีมิไซเหรอ
อะไรของมันวะเนี่ยเอาแล้วไปไหนอีกเนี่ย
นี่มันมีเยอะแยะเลย อะไรเนี่ย
อืม
Now what?
อ้า ให้ดูปะอ้อ
เดี๋ยวกูตูดแน่
อือ อือโอ้โห
มึงเตรียมเข้าลงสืบได้เลย
ใช่แล้วเพื่อน
ทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย ใช่เกย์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 
Fret not, milady. I will vanquish this horrible beast.
เกย์เต็มฮะ
จัดไป
อีลาสา
เอาไป เอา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 แล้วจะหยุดยังไงเอาแล้วจะหยุดยังไง
กูหยุดยังไงเนี่ย
เย้ อ้าวเชี่ยอะไรวะเนี่ย
ชิบหายแล้ว อ้าอ้าเราก็ด้วย
โอ้ไหนวีมิดของฉันอืมมันจะออกมาโอ้ my god ขอแล้วกู
ตัวเหี้ยเนี่ย ทำอะไรไม่นี่ ออกไปเลย ไปเลยไอ้ เออเข้าจังเลย
ลูกชอบ
นิว
ลูกคนนี้ลูก ไม่ ไม่ไม่ไม่ ไม่ โอ้ยตายเพราะซ้อนกูมึง เออเออ
ตอนเขาเจอ
โอ้ยทุกคน
ลุงต่อยบ้านลุงต่อยบ้านเย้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 ต่อยต่อยไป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 
เอาแม่งเลย โอ้ย เอ้ ยกูรับได้กูรับได้กูรับได้ ลุงช่วยหน่อย
ไอ้ สารบาปูเฮ้ย
thank you ลุง โอ้อะไรวะเนี่ยเอา
อีเล่
เอ้ยกูไม่โดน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  เออโอ้ย เออ โอ้นั่นไง
เย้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 
เย้ใครใครตีก็ไม่เข้า เฮ้ยผ่านไหนวะเนี่ย เย้ ไม่จะตีกูออกไปไกลๆเลยมึง
อืมลากไปลากไปไป
ร่างกล้ามโต
กูจะไม่รับเข้าด้วย
โอ้ย
แสนโร
ร่าง
ไฟแสนโร
อ้ามันตามแล้วโอ้ทำใครก็ไม่รู้เออเออเออ เออ เออ ตายยังวะ หัวเราะเหรอไอ้สัตว์
นี่คณะสาสารักษาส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 า
เฮ้ยเอาไงดีวะเพื่อน คริสตัล มาแล้วกู เออ โอ้ยตัวอะไรไปเนี่ย คริสตัลเออแต่ขามว้าว แทกู เฮ้ย เอาอ้าอ้ากูเจ็บกูเจ็บ
มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ยกูจะกินปลายเค้ก
ไม่มีอะไรหรอก เฮ้ยไอสัตว์คะแนนดิโอ้บินเลย
ไม่เลย เรากูจะมายึดตรงนี้
เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้ไอ้มังกรเวน
มึงไม่ต้องหยุด
ทุกคน ลุย
อะไรไฟฟ้าแสงมา
โอ้ยกูพิการตัวเองแบบ โหด ตาย โอ้ อะไรเนี่ย โอ้อะไรวะเนี่ยโอ้โอ้ เอ้ยลุย ทุกคนโจมตี อ้าว บักคำบักหาไอ้สัตว์
เย่ชนะแล้ว
แล้วกูก็ผู้ชนะ